ทุกคนวันนี้ ผม มาอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็เรามาอยู่ที่พักที่บ้านระเบียงม้ง
การเดินทางมาที่อำเภอแม่ริม ผมคิดว่าทุกคนที่เดินทางมาที่อำเภอแม่ริมเนี่ยก็คงคุ้นเคยกับถนนเส้นนี้อยู่แล้ว และก่อนที่จะถึงระเบียงม้ง เราก็จะต้องเข้าเขตชุมชน ซึ่งเขตชุมชนเนี่ยทางมันก็จะเริ่มชันขึ้น และก็ถนนก็จะเหลือ1เลน ดังนั้นเวลาเราขับเนี่ยเราก็บีบแตรส่งสัญญาณตลอดเลย ทีเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดทางเข้าของระเบียงม้ง เขาก็จะมีป้ายบอกเนี่ยเป็นแผ่นสีฟ้าแบบนี้แหละว่าเนี่ยทางเข้าระเบียงม้งเนี่ยขับเข้ามาเลยก็ถึงระเบียงม้งแล้ว สิ่งที่ผมเพิ่งรู้ในการที่ผมมาอยู่ที่ระเบียงม้งเนี่ยก็คือเจ้าของที่พักเนี่ยเขาเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นคนเผ่าม้ง ซึ่งผมก็ให้คุณแม่เขาสอนภาษาม้งบ้าง แต่ว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แหละ แต่ต้องบอกเลยว่าที่ระเบียงม้งเนี่ยบรรยากาศวิวทุกอย่างอ่ะมันดีมากๆเลย
โอเคทุกคนวันนี้ ผม มาอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็เรามาอยู่ที่พักที่บ้านระเบียงม้ง วันนี้เรามาพักคนเดียวเลย แล้วก็ ไม่มีใครมาพักเลย ก็ครอง ที่พักเลยคราวนี้ <laughs> อากาศที่นี่ดีครับ แล้วก็ บรรยากาศโห เป็นส่วนรวมมาก เพราะไม่มีใครมาเลย ที่นี่ก็อยู่แบบง่ายๆครับ สบายๆ ทุกคนแบบวิวหมอกวิวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สวย อากาศดี เดี๋ยวไปติดตามกันเลยว่าที่ระเบียงม้ง เป็นยังไงบ้าง ผมก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกัน โอเค
อันนี้ก็เป็นบ้านพักของเราในวันนี้ อย่างที่ผมบอกคือเราได้มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆ ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีเสียงอยู่บนหลังคาดังเป็นระลอกระลอก เสียงนี่แบบปุ้ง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  แล้วก็แบบเงียบไป คือมันมีตัวชิปมังอยู่บนหลังคาเว้ย และที่รู้มาคือตื่นเช้ามาถามพี่เจ้าของเขาเนี่ยแหละ ก็เลยรู้ว่าอ๋อมีตัวชิปมัง และนี่ก็คือที่นอนของเรา ซึ่งพอเรามาถึงเราก็ลืมถ่าย เราก็ลงไปนอนกัน ถึงค่อยมาถ่าย สภาพมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย เหนื่อยจากการเดินทางนิดนึง น็อกเลย ห้องน้ำที่นี่เขาก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีแชมพู สบู่ เตรียมไว้ให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าตอนที่เราไม่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ย เราก็ปิดประตูไว้หน่อย เพราะว่าที่เนี่ยมันมีแมลงแล้วก็มีมด ก็กันไว้ไม่ให้มันเข้ามาในห้องนอนเราได้ครับ ส่วนที่นี่ก็เป็นอีกห้องนึงฮะ เราขอพี่เขามาถ่ายครับ ก็คือเนี่ยครับ บ้านที่ยังไม่ได้มีใครนอนนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลย สวยเรียบง่าย อันนี้คือนอน2คนนะ
ใช่ไหม ไปพี่
แต่ตอนนี้น่าจะถูกสมองนิดนึง
แต่ข้างบนสวย
ใช่
อันนี้ เอากลับบ้านได้ไหม หนูไม่ได้เสียตังค์กับอะโวคาโดแบบที่ไม่ใช่เป็นกลมๆอ่ะ
โอ้ ระเบียงม้งเราเจออะโวคาโด
ใช่ครับ
เด็ดไหม
ที่มันร่วง
ป้าครับอันนี้มันลูกเลยนะครับอะโวคาโด
เด็ดไหม
เออ
เหรอโอ้ยไม่เคยกินเลย
อ๋อขอ
แบบอันนี้หนูไม่ได้เด็ดมานะหนูหยิบมาจากที่พื้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย
โหนี่ไง อะโวคาโดเยอะมาก
มีให้เด็ดดูไหมแต่หนูก็กินไม่เป็นเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้ยินและได้ฟังเสียงของธรรมชาติเหมือนกับที่ผมได้ยินที่ระเบียงม้ง มันเหมือนความรู้สึกของผมเนี่ยมันลอยไปอยู่กับธรรมชาติเลย นั่งฟังเสียงสัตว์ เสียงแมลง เสียงลมที่สลับกันพร้อมกับเมฆที่เคลื่อนตัวกลายเป็นหมอก เวลาที่เราได้มาพักที่ระเบียงม้งเนี่ยมันช่างเดินไวมากๆ ที่เนี่ยเป็นโฮมสเตย์ที่เราได้มาอยู่กับธรรมชาติ พร้อมกับวิวที่ทำให้หัวใจเราฟู แต่ว่าเราก็ต้องบอกลาระเบียงม้งแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย